สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเดียนะคะ เซลล์เดีย Suzuki APY สาขาราชเทวีค่ะ วันนี้เดียจะพาชม รีวิวรถนะคะ ก่อนส่งมอบรุ่นนี้เลยค่ะ Swift GL NEXT สีเงินค่ะ จะพาดูว่ารุ่นนี้เราแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ค่ะพิเศษเลยอันดับแรกเลย รุ่นนี้ ชุดแต่งรอบคันค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ แดงแดงดำแดงดำ ก็จะมี ล้อแม็ก เพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ สวยมากๆ อันนี้จะเข้ากับชุดแต่งเลยก็คือแม็กจะเป็นลาย two-tone แล้วก็ ตัดกับชุดแต่ง ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของรุ่นนี้ก็จะมีสติกเกอร์ลายพิเศษเฉพาะรุ่น GL NEXT เท่านั้นนะคะ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมี สเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วย มาถึงด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็แบบเดียวกันเลย มีสเกิร์ตด้านหลัง สปอยเลอร์อันนี้ก็ลูกค้าเลือกเองค่ะ ครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถ อันนี้คือแถมพิเศษให้ลูกค้า มาถึงด้านข้างนะคะ ชุดคิ้วกันศาสตร์ชุดคิ้วกันศาสตร์อันนี้ ซื้อรถกับเดียแถมให้แน่นอน ได้เหมือนกัน ชมด้านข้างแล้วมาด้านในกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีมาพร้อมกับหน้าจอ Android ขนาด 7 นิ้วให้อยู่แล้วนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นลายเคฟลาค่ะ ที่แต่งมาเพิ่มเติมก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังอันนี้จะเป็นสีดำขีบแดงนะคะตัดกุ้นแดงเหรอเขาเรียกกุ้นแดงตัดกับ ชุดแต่งเลยคือแดงดำ อันนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ อันนี้ลูกค้า request มาค่ะว่าอยากได้สีนี้ ด้านหลัง ค่ะ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะคะ โอเค ชุดคิ้วบันได ใช่ไหมชายบันได ชายบันไดเราก็มีให้นะคะอันนี้ก็แถมให้ลูกค้าเหมือนกันค่ะ เป็นของสวิฟชุดแต่งแท้นะคะ สวยมากเลยด้านหลังก็มี อะไรกะ <laughs> ชมด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรละ <laughs> ปกติอันนี้แถมร่มให้ลูกค้านะคะใกล้หน้าฝนแล้ว กันแดดกันฝนได้ ผ้าคลุมรถ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น รุ่น Swift GL NEXT นะคะคือข้อแตกต่างระหว่างตัว Next กับตัวธรรมดาเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของชุดแต่งรอบคันเลยอันนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งชุดสติกเกอร์ที่มีเฉพาะของรุ่นนี้ก็คือเราไม่ต้องแต่งอะไรมากเพิ่มมากเปลี่ยนใส่แค่แม็กก็โอเคแล้วก็สวยแล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากซื้อรถใหม่อยากได้รถใหม่กับเดียนะคะไม่ว่าจะเป็น Swift GL NEXT รุ่นนี้หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ Celerio อย่างเงี้ยสามารถสั่งสามารถจองกับเดียได้นะคะ ได้ยินดีให้บริการค่ะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะสนใจไงสอบถามกันเข้ามาได้ทาง เพจ Facebook หรือว่าจะเป็นLINE ID และเบอร์โทรด้านล่างค่ะ 097-454-5561 นะคะโทรมาปรึกษาขอคำแนะนำก่อนได้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ